สาธุ
แม่ ดอกไม้เรายังสวยอยู่เลย เอา
สวยงามค่ะ
ของเราท้ายไปใช่ไหม
ใช่เพราะคุณคุณยายอยู่ข้างหลังนี่นะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้เรามาทำบุญนะคะ
ต้มผักกระเฉดนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณยายจ๋ากำลังแกงส้ม
จ้า แกงส้มผักกระเฉดดอกแครจ้า
อืม นี่นะคะ
นี่ค่ะ แกงส้มดอกแคร
อืม
ใส่ผักกระเฉดด้วยค่ะ
ใส่เลย
อ้าวยังไม่ได้ปิดไฟในลูกปิดเลยปิดเลยเดี๋ยวผักมันจะสุกมาก
เอาไม่ได้
ผักกระเฉดไม่ต้องให้สุกมาก
คุณยาย
เลื่อนออกก็ได้
เลื่อนออกเอาก็ได้คุณยายเพราะว่าไม่รู้เลย
เรียกพระอย่างเดียวแล้ว
หลวงพี่หลวงพี่ก็หายอืม เอาพี่
อันนี้ทอดปลาค่ะมามาดูทอดปลา
มาพี่ปอกผลไม้เดี๋ยวนะ
ทอดปลา
นี่มาทำบุญตอนเช้าเช้าด้วยกันนะคะ กำลังเตรียม อาหารถวาย เพลหลวงพ่อ พระสององค์อ๋อ
มานี่มาดูปลาเลย
มาดูปลาดูปลายายบอกเรียกไปดูปลา อ๋อทอดปลาเนาะ
ทอดปลากรอบๆ
อืม ซูมกับคนทอดด้วย
แกงส้มแปะซะ
อืม จะทอดปลา
สวย
อืม อยากกิน อืม
หลวงพ่อท่านจะฉันแม่ผลไม้
ผักเออหลวงพ่อจะฉันผลไม้ก่อน
ไหนเอามะเขือเทศเอามาเร็วๆลูก
แล้วล้างก่อนค่ะ
มีอยู่แต่มันไม่แน่นเหมือนเมื่อวานก็ไปไอดีนะแต่ลืม คิดไม่ได้
ไม่เป็นไร
มีอยู่แต่ว่ามันไม่เยอะเมื่อวานเมื่อวาน
ใช้ของพี่ใส่
เอ๊ะ
ยิงทำเกี๊ยว
น่าจะ
ใส่
ใช่ไหม
พอนะนี่ไง
พอไหมถึงนู่นไปเอา
นี่
อืม
อีกสองป่ะ เอาอีกอันนึงป่ะ
ไอ้ที่ภาษาไม่ถูกนะ ไอ้ตอนฉันก็ฉันตั้งหน้าตั้งตา
โอ้ที่เราเอามือมือบังหมดเลย นี่นะคะเกี๊ยวซุปอ่ะ
เอตัว
ก็เอามาอีกก็ได้เนาะ
อะ
เอามากับบนเอาหรอกเนี่ย
มามามาเอาดอกเดี๋ยวว่าจะ
ส้มตำไหมคะส้มตำค่ะ
เพราะว่าเบิ่งอย่างเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบสี่สิมีคนเอาเขามาอีกนะ
เห็นหลวงพี่ไม่ได้หลวงพี่แต่งตัวไม่เรียบร้อย
วันที่สิบสี่สิมีคนเอาเขามาอีก
สวัสดีค่ะคุณหญิงแม่
สวัสดีลูกสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจันดีค่ะ
สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกคนสวยนางฟ้านาง
ฮัลโหล
ยาวันวันวันนี้มา
สวรรค์
Was denn nun?
ทำบุญร่วมกันนะคะ
ยุคเยอะเยอะอะครับเหรอ
สี่สาวค่ะวันนี้สี่สาว
ยานอกมาแค่
<laughs> สี่สาวมาทำบุญด้วย
แค่นอกมาสบายเกตเอาออเดอร์บาบาซานะเซม
เออ ถวายเพลด้วยนะคะ แล้วก็
เซม
Oh, Wasser und zwei
ทำความสะอาดวัดวันนี้
อย่า อ่า
โอ้ยมันติดกล่อง
มึงมามงคือมาหาเดี๋ยวว่าไม่ใช่ปอกเฮ้ยไม่ใช่ยังปอก
<laughs> นะ
ปอกเลยปอกผลไม้เรียบร้อยแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วก็ซื้อมะม่วงซื้อไอ้นั่นแล้ว
ไปที่ จากมะนาวตรงไหน
ติดกันเลยว่า
นวดวาซาอุนดัน โอเค
แม่ขนมไม่หมดเอาไปฝากพี่
แน่นอนสิ หอบอยู่แล้วล่ะไม่ไงหนิจะสำว่าตรงที่มันแรงติดกัน
โอ้
เนาะ
ไปทานน้ำมันมาเลย
ซุปใส่แล้วก็ค่อยโรย
อันไหน
จะดูน่ากินกว่าซุปเปอร์ แล้วปลาคุณยายปลาคุณยายอยู่ไหน อันนี้ขนมหวานนะคะถั่วดำสาคู อืมอันนี้ปลานะคะ
โอเค เก็บไว้
ไม่ได้
ผู้เฒ่ากระทาเนี่ย
สัพพโลกัง โต สัพพสังฆาโภวาจิโต จะภเวรมติดันโตนิพุทโธจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ โย สุขัง พระ ใครร้องเพลงภาษาอังกฤษก็ได้ฟัง We Are the World
โอ้ยอลิซ่าแล้วร้องเก่ง จ้า
เออไปค่ะ
อาลิซ่าโอ้พวกย่านางเนี่ยชอบเพลงอังกฤษเนาะมาหลวงพี่นี่ อาเป็นหลวงพี่ให้หลวงพี่ จะแสบเหมือน
ลูกศิษย์หลวงพ่อ
โอ้มานี่ลูกศิษย์หลวงพ่อ
อืม
นี่หลวงพ่อฉันเสร็จแล้วนะคะ
นี่ก้นบาทค่ะมาเด้อ
อืมมาเริ่มมาเริ่มนี่ก้นบาทนะคะ
ก้นบาทค่ะมีอันนี้ต้มจืดอันนี้แกงส้มปลาจ๋าผักกระเฉดมีมีดอกแครด้วยแล้วก็มีปลาทอดโกเลนแล้วก็ผัดคะน้า
ปลาปลา อืม อืม ทอด
ยำมะม่วงไง
ยำมะม่วงแล้วก็ตำไทยกากหมูแม่มุกฝากมาอนุโมทนาสาธุ
อืม
เยอะ
สาธุอืมแซ่บ
สาธุ
ปลาก็ของป้า
แซ่บอืม
อืม
มุกด้วยสองตัว
ปลาก็ของประมุกสาธุ
อืม
ของยายจ๋าด้วยของน้ามุกด้วย
ปลาสามตัวมิ้นตะวันขึ้นเจ้าของ
อ่า อ่า ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็จะไปทำงานค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปใช้แรงต่อนะ
รับแซ่บค่ะ
อันนี้ฟอเรน
อืม
อืม
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ของยำอันนี้มันก็จะคล้ายๆ
อันนี้คือปลา คือปลาซาบะค่ะ
อ๋อดี
อืม
ปลาเนี่ยมันไม่มีไงปลาโดรามันไม่มี เรือมันโผล่
ปลาตาโล
อืม
ปลาตาโลแซ่บไปดีนะ แซ่บกว่าปลานิ่ม
โดล่าต้องไปซื้อที่นั้น
นี่
อืม
รีเวอร์
ทุกทีก็มีร้านแขกอะแต่วันนี้มันไม่มี
ยูริเดินมาตลาดมาสดนะมาแช่แข็งนะ
อืม
อืม อืมไปได้มะม่วงร้านแขกด้วย
อืม
แต่หลวงพ่อเพิ่นก็เจ็บคอเพิ่นก็ว่าแล้วเพิ่น
เปรี้ยวอยู่น้อยอืมแม่นอยู่ของสั่งของโปรดแล้วตัว
อืม
พวกย่ำป่าพวก
อืม
ย่ำไอ้ผล ย่ำป่าย่ำบางวังหลานนะคะ
หลวงพ่อใหญ่แล้วไอว่า เขาอันตรายกินอะไรกับอะไรก็